โอ้ โดน ต่ำไป ไม่โดนนะครับ ปลาล่องลึกเดี๋ยวต้องหาวิธีการ ที่จะยิงปลาล่องลึกให้โดนนะครับ กะผิดกะถูกนะครับ ไกด์ไลน์เรานะครับ โดนแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ผลนะครับ สวัสดีครับนานาต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ผมมายิงปลาเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นวันหยุด วันนี้ก็มาช่วงเช้าหน่อยนะครับผมก็แสงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับภาพอาจไม่ค่อยชัดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเทคนิคใหม่นะครับผมพอดีผมไป นึกได้ว่าผมมีเทคนิค ใหม่อย่างนึงนะครับที่ผมเคยเคยใช้ แล้วก็รู้โดยบังเอิญนะครับผมนั่นก็คือการทำ ไกด์ไลน์นะครับผม ไกด์ไลน์นี่เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผม นี่นะครับวันนี้ที่ผมจะทดลองนั่นก็คือ ไกด์ไลน์นะครับผมอุปกรณ์ก็สาย พี อี เส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับจะได้มองเห็นแล้วก็ก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ผมจะโยนลงไปในร่องนะครับตรงนี้ร่องที่ปลามันผ่านประจำนะครับผม ผ่านประจำแล้วก็ร่องลึกนะครับผมแล้วผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับผมเพราะว่าเรากะกะระยะผิดนะครับผมเผื่อผิดนะครับผมพอเราโยนตัวนี้ลงไปปุ๊บดึงเชือกให้ตึงปุ๊บเราจะเห็น การหักเหของแสงครับเชือกมันจะงอขึ้นแล้วก็ อยู่ในน้ำนะครับตัวเชือกจะงอให้เราเห็นเป็นไกด์ไลน์นะครับว่าต้องเผื่อประมาณไหนนะครับผมอันนี้ผม รู้โดยบังเอิญนะครับผมว่าผมผมรู้ตอนที่ผมไปยิงไอ้ปลาหลุมนะครับ ปลาหลุมแล้วทีนี้ไอ้ลูกดอกลูกแรกไปเกาะกิ่งไม้ดึงไม่ขึ้นผมก็เลยผูกไว้ก่อนครับปลามันวนวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมันเข้ามาแล้วผมก็ใช้อีกลูกนึงยิงโดยที่มองมองเชือกเส้นนึงที่ยังอยู่ในน้ำนะครับว่ามันหักเหประมาณไหนแล้วเผื่อแล้วมันโดนครับผม ผมก็เลยมานึกถึงวิธีนี้ได้ครับวันนี้ก็เลยจะลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดปลาล่องลึกมาผ่านล่องนี้นะครับผมว่าผมจะเผื่อโดยการมองไกด์ไลน์จากเชือกเส้นนี้ครับว่าจะโดนหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราทดลองกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะโยนเลยไปนิดนึงครับ พอเชือกเริ่มตึงมันจะได้หย่อนมาใกล้ๆตรงที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวโยนก่อน อ่าผมกะว่าใจเชือกมันอยู่ตรงกลางร่องนี้นะครับ ต้องโยนเลยไปนิดหน่อยครับเพราะมันเป็นมุมเอียงนะครับ ต้องย้ำอีกทีนะครับวิธีการนี้เหมาะสำหรับหมายที่เรานั่งเฝ้าทั้งวันนะครับผม เฝ้าทั้งวันแล้วมีร่องน้ำที่ปลามันผ่านประจำนะครับผมไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับหมายที่เราไปเดินยิงครับอันนั้นต้องใช้เซนส์ใช้ความชำนาญใช้ประสบการณ์เท่านั้นนะครับแต่อย่างนี้ก็เผื่อมือใหม่ครับอยากฝึกครับ นั่งเฝ้าปลาทั้งวันแล้วยิงไม่โดนแล้วปลามันล่องประจำนะครับผม เราก็ทำไกด์ไลน์ตัวนี้ครับนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ อย่างถ้าเรานาๆยิงปลาอย่างเงี้ยใส่แว่นตามันจะมองเห็นชัดนะครับ โอเคครับเนี่ยฮะ เวลาเรามองไปในน้ำนะครับ เราจะเห็นเชือกเวลามันลงน้ำแล้วมันเหมือนมันงอขึ้นนะครับเพราะมันเกิดการหักเหของแสงครับทีนี้เราก็จะมี guideline แล้วนะครับ ว่า ต้องเล็งเผื่อประมาณไหนนะครับ ผมเวลาปลามันล่องผ่านนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ วันนี้นะครับผมเชือกตัวนี้ต้องผูกให้ตึงก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ผมมีกิ่งไม้อยู่ตรงนี้ผมจะผูกไว้ให้มันตึงแล้วให้ให้เชือกมันเป็นแนวเป็น guideline ไว้ให้นะครับ โอเคครับ นี่เห็นปลา ลอยนั้นปลาหันหน้าเข้า รอรอปลาหันข้างไปนะ โดนแล้วนะครับ ตัวนี้ยิงไปแล้วครับ โอ้โห ปลาวิ่งจังหวะแรก <coughs> เป็นปลานิลนะครับ ตัวแรกของเราตัวนี้ไม่ได้ยิงตาม guideline นะครับผมเพราะว่าอยู่ อยู่นอกเขตที่เรา guideline ครับ ตัวนี้ปลาล่องไม่ลึกครับ ระยะประมาณ น่าจะยี่สิบห้าเมตรกว่าๆนะครับ เพราะเชือกออกสามสีกว่านะ ปลาตัวแรกของเรานะ โอ้ย โอ้โห พันแหนมาเต็มเลยครับ ทำไมปลาเราไม่ดิ้นแล้วฮะ <laughs> ปลายังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไม่ดิ้นเลยครับ โอ้โห เอาแหนมาเต็มเลยครับ ปลาลองปลา เหมือนจะยังดิ้นอยู่นะครับ โอ้โห พันแหนมาเต็มเลยครับ สาหร่ายก็ไม่ใช่แหน <laughs> เรียบร้อยครับยกได้หรือเปล่านะครับ เอาไงดีตัวนี้ ปลาหมานตัวแรกด้วยนะครับ เสี่ยงยกเลยเนาะครับ ถ้าโดนเต็มก็ไม่หลุดครับ ถ้าโดนไม่เต็มก็หลุดครับ เพราะว่าเช้าๆอย่างนี้คงไม่ต้องลงแล้ว ลองเสี่ยงเลยนะครับ โอ้ปลาดิ้นอยู่นะครับ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ ลงไปติดไอ้นี่ละ <laughs> ปลาหมานเราครับตัวแรก ของเช้านี้ ยกไม่ขึ้นครับมาติดตรงนี้ โอ้โหมาละ <laughs> ยกไปยกมาขึ้นครับ โอเค โอเค ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ลากสาหร่ายมาเต็มเลยนะครับ ได้ขึ้นมาแล้วครับพร้อมสาหร่ายประมาณสองตัน โดนกล้อง เดี๋ยวปรับกล้องใหม่กันนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับอันนี้ร้อยเชือกกันนะครับ หลังจากเมื่อกี้นี้ปลาสะบัดนะครับ รอบสองครับปลาสะบัดนะครับนี่ ไซส์โลกว่าแน่นอนครับไซส์นี้ครับ ดึงค่อนข้างแรงอย่างนี้ครับแรงต้นนะ ปลานิลหมานตัวแรกของเราครับร้อยเชือกเหมือนเดิมนะครับยางเส้นเดียวนะครับ ยางโอ้ย <laughs> รอบแรกก็ปลาดิ้นอย่างเงี้ยชนกล้องครับเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนนะครับปลาหมานของเราครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีปลาล่องผ่านตรง guideline เราหรือเปล่านะครับของหมายวันนี้นะครับผม ปลากำลังจะผ่านจุด guideline เรานะครับ โดนแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้ผลนะครับ ผ่านจุด guideline พอดีครับล่องมาจากด้านขวาครับ เปิดกล้องทันพอดีเลยครับ โดนแล้วครับ ครับผม ปลานิลนะครับ ตัวนี้เคยยิงไปสองสามทีแล้วครับตั้งแต่ออกหมายมานี่ไม่เคยโดนนะครับนี่ยังอยู่นะ นี่ เทคนิคนี้ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับน้ามือใหม่ที่ยังไม่รู้การหักเหแสงนะครับ เจอหมายจริงบางทีเจอ น้ำหลอกตาแสงหลอกตาอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่ เชือกไกด์ไลน์ผมอยู่ซ้ายมือนะครับ ล่องผ่านมาตรงนี้พอดีครับ ได้เรื่องเลยครับ เดี๋ยวดูกันว่ายิงโดนเต็มหรือเปล่า อันนี้เป็นแค่การฝึกฝนอย่างหนึ่งนะครับผม แต่เวลา ที่เราใช้อุ๊ย หลุด โอ้ยหลุด อู้นแสดงว่าโดนไม่เต็มนะครับอู้น่าเสียดายครับ โอ้หลุด <laughs> ตายตอนจบ กำลังกำลังพูดอยู่ว่าถ้าพันแหนนี่ดึงแรงมันจะหลุดหรือเปล่าครับเพราะเราเราไม่รู้นะครับว่าโดนเต็มหรือเปล่า พลาดนะครับ ตายตอนจบนะครับไปพันแหนตรงนี้แล้วก็หลุดนะครับ น่าจะโดนไม่เต็มนะครับ เสียดายครับ แต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไกด์ไลน์เรา เดี๋ยวเอาใหม่ครับเผื่อมันล่องมาอีกครับ ก็เมื่อกี้ครับตายตอนจบนะครับปลาลากไปพันแหนว่าผมปล่อย ปล่อยมันไป ปล่อยมันวิ่งเยอะเกินนะครับผม นี่ครับ เสียดายครับน่าจะโดนไม่เต็มนะครับผม ปลาล่องลึกด้วยแล้วมัน ทำให้เรา บางทีไอ้เวลาปลาล่องลึกแหละแล้วอยู่ที่มุมมุมไม่ดิ่งเนี้ยมันจะเห็นเป็นสันหลังอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนเรายิงจากด้านข้างที่เป็นตัวปลาแล้วเป้ามันจะใหญ่พอเรายิงจากด้านบนนะครับเราจะเห็นแค่ไอ้ แค่ไอ้สันหลังตรงนี้นะครับทำให้เป้ามันเล็กนะครับผมเวลาโดนโดนถ้าไม่โดนเต็มจริงๆนี่ก็โอกาสจะหลุดเหมือนเมื่อกี้ได้ครับแต่ว่าไกด์ไลน์เราใช้ได้นะครับผมเราไม่ปรับใช้นะครับผม นี่ฝนกำลังจะมาไม่รู้ว่าจะได้อยู่ยิงต่อหรือเปล่านะครับอันนี้ทำเป็นคอนเทนต์ให้เห็นนะครับ วิธีการฝึกนะครับ โอ้ลมฝนมาแล้วนะครับ <laughs> ต้องรีบถอนตัวด่วนเลยนะครับผมถ่ายต่อไม่ได้แล้วครับผม โอเคนะครับนะนะวันนี้ก็จบทริปไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับผลงานก็ได้ติดไม้ติดมือมาตัวนึงครับกับเวลาประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะครับปลานิลประมาณไซส์โลกว่าๆนะครับผม จากหมายยิงประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเมตรบวกได้นะครับผมส่วน ปลาที่ยิงอยู่ guideline ก็น่าเสียดายครับหลุดหลุดตอน ตอนจบนะครับผมปลาไปพันแหนน่าจะโดนไม่เต็มนะครับผมสำหรับนานะมือใหม่นะครับผมที่ เผื่อน้ำลึกน้ำตื้นยังไม่เป็นนะครับตัวไอ้ guideline เนี่ยช่วยได้นะครับลองไปลองไปฝึกไปหัดดูกันได้นะครับผมเพราะบางทีเราออกหมายจริงก็โดนสภาพอากาศสภาพสีน้ำอะไรบ้างนะครับหลอกตาทำให้เรากะระยะไม่ถูกนะครับก็ลองไปฝึกไปหัดกันดูนะครับผม เผื่อจะช่วยให้อ่านานะมือใหม่ที่ ยังไม่ได้ปลาตัวแรกนะครับผมแล้วไปเจอปลาที่ล่องลึกนะครับ ล่องลึกแล้วก็ผ่านอ่า หน้าหรือล่องที่เรา อ่าซุ่มอยู่ประจำนะครับผมก็จะช่วยได้ช่วยได้นะครับผมก็ลองไปหัดกันดูนะครับผม โอเคครับวันนี้คงต้องถอนตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าฝนก็เริ่มมาแล้วครับผมว่าจะถ่ายต่อก็คงคงไม่ไหวแล้วครับผมเพราะว่าตอนบ่ายมีนัดส่งอ่า ปืนยิงปลาพร้อมยิงนะครับผมพร้อมยิงให้กับน้าท่านหนึ่งนะครับผม ส่วนน้าที่สนใจจะซื้อปืนยิงปลานะครับจะสั่งกับเราอย่างเงี้ยก็ลองทักมาที่อ่า เฟซบุ๊ก ต้อมฟิชออนนะครับผมหรือเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง หกเก้าสามห้า นะครับผมจะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ไลน์ไลน์เด้งขึ้นมาจะเป็นอ่าชื่อของ ของอ่าผบทบผมเองครับ <laughs> ของแม่บ้านนะครับ ผมไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นไลน์ของผมผมจะไม่ค่อยได้ตอบครับเพราะว่าบางทีออกหมายอย่างเงี้ยครับไม่ได้ถือโทรศัพท์ ไม่ได้เช็คโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็จะก็จะไม่ค่อยได้ตอบนะครับผม แม่บ้านก็จะตอบแทนอันไหนที่เขาตอบก่อนได้ครับอันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวเขาจะโทรถามผมเองนะครับผม แต่ถ้าสะดวกจริงก็ทิ้งข้อความไว้ที่ เฟซบุ๊ค ต้อม ฟิชออน นะครับผม โอเคครับผมนะนะขอบคุณมากครับสำหรับนะนะมือใหม่ที่เข้ามาหรือนะนะท่านใหม่นะครับ ผู้ติดตามใหม่นะครับผมที่เข้ามากดติดตามให้ในช่องของต้อมฟิชออนครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ดีใจครับผมคนทำช่องพอมีผู้ติดตามมียอดวิวขึ้นก็ดีใจครับผมมีกำลังใจในการทำงานอย่างที่ผมบอกโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับต้อมฟิชออนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ